สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันเมกาจากสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถให้น้องหนูนะคะ เป็นตัวเทอร่าตัวท็อปตัวนี้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ต้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงวันนี้มาจากจังหวัดไหนจ๊ะ
จันทบุรีค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตีอะไรจ๊ะ
ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ
มาก่อนรับคนสุดท้ายเลยวันนี้ปล่อยรถสี่คันน้องหนูน่ารักมาก ก็คือเราเจอกันที่ที่ YouTube นะ
เราเจอกันที่ Facebook ค่ะ
Facebook อ๋อเจอพี่ที่ Facebook ใช่ไหมคะทีนี้พากันมา
ใช่
test ก่อนแล้วรอบหนึ่งในงานของเทอร่ารักเธอเทอร่าเนาะก็ไป test ได้ระยะไกลกันมาทีนี้ขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกพ่นดำอ่าทำไมถึงเลือกแนวสปอร์ต
หล่อ หล่อ
รอ
หล่อ แค่นั้นเลยหล่อ
ก็งงงมากเลยเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้หญิงชอบแนวออฟโรดชอบแนวสปอร์ตลุยๆเพราะว่าปกติผู้หญิงจะแนวรถเก๋งจะไม่ค่อยมาเป็นในตัวนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกลุ่มที่ hardcore นิดนึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องที่ test drive กันไปเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ วิ่งดี ทางไกลวิ่งดีมากเลย
วันนี้จะไปจังหวัด
ไปชัยนาทค่ะ
ไม่ใช่ยายภูมิเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ออกจากพี่ปุ๊บหนูชัยนาทเลย
ชัยนาทเลยนะคะ
ค่อยกลับบ้านทีหลัง
นะฮะก็อันนี้ยื่นในอาชีพธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ค่ะใช่
แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษต้องขอบคุณน้องมากเลยน้องเขาน่ารักมากในเรื่องของการหาเอกสารต่างๆ แล้วก็มารับรถถึงโชว์รูมของเรานะคะ ก็ขอให้รถคันนี้นำพาความร่ำรวยมาให้แล้วเขาหยิบอันนี้ติดมือไว้ให้ด้วยเนี่ย ลูกค้าทุกคนก็เข้าใจพี่น้ำอะไรอย่างนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ขออะไรมากเลยขอลีโอลังเดียวพอนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ
ขอแทนค่าเหนื่อยค่ะพี่
ค้าเหนื่อยใช่ไหม่
ใช
น้องบอกว่าจะหากับแก้มมาให้เดี๋ยวจะยาวไป ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
พบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะ สวัสดีค่ะ